โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
โอเค โอเคก็ได้ พี่วิ่งไปไหนอ่ะ
พี่จะลองหลบเสียง ฟ้าผ่า
แล้วหลบได้ไหม
ว่ามันหลบได้ไหม
พี่เสียว
ฮือ
อ้าฮ่า
กระโดดเหมือนกบเลยอะกระโดดเหมือนกบเลย
ดูทำดูทำ หืม อืม อืม
ถีบโดนหรือเปล่าถีบโดนหรือเปล่า ถีบโดนหรือเปล่า
อืมโดนไหมล่ะ โดนไหม เฮ้ ฮ่า
พี่สิ
หืม
ไปใกล้พี่สิ จะดูอีกแล้วเหรอ
ใช่ ต้องดูทุกวัน วันนี้ดวงของเด็กหญิงวิเดมัวเป็นยังไงบ้างนะคะ ไหนขอดูหน่อยสิ
พี่ชายพี่สาวพี่ชายพี่สาวว่าเพื่อนหนูเหมือนปู่ฤาษีไหมอ่ะ
ว่าไงคะ ฮะ
เหมือนปู่ฤาษีไหม
อาจจะเบื่อเบื่อยังไม่อยากมีใครเป็นตัวเป็นตนในช่วง
เหมือนไหมหรอครับ
ใช่เหมือนปู่ฤาษีไหม
นี้ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่ก็กำลังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะมั่นคงและเสมอต้นเสมอปลายไปในนานเท่าไหร่
เพราะว่าหนูไม่เหมือนปู่ฤาษีใช่ไหม
ซึ่งถ้ามีการคบดูใจกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วก็อาจจะมีการสอบถามถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าจะ
ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนเหมือน ไม่เหมือนนะไม่เหมือน
แล้วเมื่อกี้จะบอกว่าเหมือนอะไรอะพี่
ลงเอยเช่นไร ซึ่งถ้า ไม่คิดอะไร เยอะเกินไปก็น่าจะได้เปิดตัวความรักครั้งนี้
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ให้คนอื่นได้รู้สักที
จะบอกนะที่นิ่งอย่างนี้คือดวงไม่ดีใช่ไหม ไหนดวงเป็นไงครับ
หมาไม่มีอะไร
ดวงคืออะไรครับ เร็วพี่พี่ยังบอกเลยนะ
เอาพี่ก็ดูสิ
พี่พี่ยังบอกเลยเร็วบอกมา
หนึ่ง อืม
บอกมาเร็ว ไม่หนูอย่าขยับนะ
อืมทำไมอ่ะ
นี่ไงหนูไม่เห็นเหรออยู่บนจักรยาน ไหนหนูพูดมาเร็วต้องพูดตอนนี้เท่านั้น
ไอ้บอกว่า มันบอกว่ามันเป็นช่วงที่ มันบอกว่ามันเป็นช่วงที่กำลังแบบว่า คิดอยู่ แบบว่าคิดอยู่ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ ประมาณนี้
อ
เหมือ๋น
อ
ใช่ แล้วก็ แบบว่ามันบอกว่ายังไม่อยากมีใครเป็นตัวเป็นตนในช่วงนี้ แต่ถ้ากำลังคุยกับใครอยู่ ก็จะมีความมั่นคง เสมอต้นเสมอปลาย คือเหมือนศึกษาดูใจอะดูอยู่ว่าจะเสมอต้นเสมอปลายไหมอะไรเงี้ย ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าดูใจกันไปพักใหญ่ๆแล้ว ก็อาจจะ แบบว่าสอบถามถึงความสัมพันธ์ ความชัดเจนในความรักครั้งนี้ ว่าจะลงเอยยังไง ประมาณนี้
อ้าวหนูไม่พูดต่ออ่ะ หนู
เขาบอกว่าถ้าไม่คิด เอาทำไมอ่ะ
หนู
พูดอยู่เนี่ย ได้ยินไหม
เอ้า
ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม
<laughs> ครับ ได้ยินครับถึงไหนแล้วนะ
อ้อบอกว่า ถ้าไม่ได้คิดอะไรเยอะเกินไปอ่ะ ก็อาจจะได้เปิดตัวกับความรักครั้งนี้ให้คนอื่นได้รู้
มันก็ไม่ดีนี่
มันไม่ดีตรงไหนคะ ตรงไหนที่ไม่ดี ฮะ
ตะกี้บอกว่าอะไรนะท่าอะไรนะ
หืม
ท่าอะไรนะครับ
ถ้าไม่คิดเยอะเกินไปอ่ะ
เพลงพอดีเพลงพี่มันดังมันนึงนะครับ
ฮะ ถ้าไม่คิดเยอะเกินไป
ไอเสียงฝนมันดังอะครับ
ถ้าไม่คิดเยอะมากจนเกินไปอ่ะก็อาจได้เปิดตัวกับความรักครั้งนี้ให้คนอื่นได้รู้สักที
อะไรนะครับ อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่รู้ความรักอะไรเหมือนกัน มันจะมีความรักได้ไง
นั่นสิเนาะ
ใช่ ยังไม่เห็นมีใครมารักเลย
ตรงไหนดีนะวันนี้ รู้ได้ยังไง
แล้วมีใครมารัก ไม่มี
ไม่มีจริงอะ
หรือว่ามี มีไหม
เฮ้ย
มี มีไหมคะ
เราต้องบอกลากันแล้ว
ไม่มีเหรอ
มีครับ พี่ไงฝันดีนะ
หนูยังไม่บอกฝันดีพี่เลย <laughs> หนูยังไม่บอกฝันดีด้วยซ้ำอ่ะ